โยโยโยสวัสดีครับ เอฟ ซี คลึงหนังทุกช่องทางอยู่กับพี่เจคลึงหนังเหมือนเดิมก่อนดูคลิปนี้กดติดตามหรือยังและเหมือนเดิมคอมเมนต์คุยกันได้นะครับก่อนอื่นฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport เข้าร่วมชมรมลูกหนังได้ที่ เอ็ม วี พี สามสิบสาม ครับเอามาถึงค่ำคืนวันศุกร์ Friday Night นะครับคลิปแรก สาม คู่จาก สาม ลีกไปเริ่มที่เวลาตีสองสี่สิบห้าครับชาเลอรอย อันดับ สิบสอง จะเปิดบ้านเจอกับราซิงเกงอันดับ เจ็ด ในบอลเบลเยียมนะครับชาเลอรอย ยี่สิบ แต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอซากีลัวมา หนึ่งหนึ่ง ครับอันโตนินเบอร์เนียฟาเตกุยอนนะครับโอเลเลียงชไนเดอร์ครับเป็นแนวรุกในขณะที่ราซิงเกง ยี่สิบสี่ แต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอเวสโตโรมา หนึ่งหนึ่ง นะครับยีราซอแดนเฮมันแล้วก็โรบินมินิโซล่ายืนกองหน้านะครับเจอกันฤดูกาลก่อนชาลอยทำได้ดีกว่าด้วยนะครับในบ้านเสมอ หนึ่งหนึ่ง เกมเยือนบุกชนะ หนึ่งศูนย์ ก่อนเกมใกล้เคียงสูสีจริงๆภาพรวมไม่ได้ห่างกันมากห้านัดหลังสุดราซิงเกงชนะแค่เกมเดียวด้วยครับเกมแบบนี้วัดใจชาลอยเจ้าบ้านพี่เจตมองว่าไม่แพ้แน่ครับไม่เสมอก็ชนะเลยนะครับ
โยโยโย่เจ็ดฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport ผลิตภัณฑ์ที่ดูแลสำหรับผู้ชายจุดซ่อนเร้นนะครับ อันนี้มีโปรโมชั่นซื้อ สองแถม หนึ่ง ไปคลิกตามตะกร้าที่ปักหมุดด้านล่างนี้เลยครับ
คู่ต่อมาตีสามสิบห้าไปดูบอลลีกโปรตุเกสครับเอสโตริลอันดับ สิบสาม จะเปิดบ้านเจอบราก้าอันดับ สี่ เอสโตริล สิบสี่ แต้มเกมล่าสุดบุกแพ้ฟามาริเกามาเละศูนย์ต่อสี่นะครับตัวหลักๆก็เชลคาวันโยจอแดนโฮโกลฟกองหน้าเป็นยานิสเบราอุยนะครับเจอกับบราก้า ยี่สิบห้า แต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านเบียดชนะซานตาคาร่ามา หนึ่งศูนย์ ครับซาลาซามาติเนสเจามูตินโยริคาโดฮอต้ากองหน้าเป็นฟานนาบาโร่นะครับฤดูกาลที่แล้วเสมอ สองสอง บ้านบราก้าเกมเยือนบราก้าบุกชนะ สองศูนย์ ตามหน้าเสือบราก้าบุกมาเป็นต่อนะครับเอสโตริลมาหลุดฟอร์มใน สาม นัดหลังในขณะที่บราก้า top form ครับชนะมา สี่ เกมติดดูแล้วพวกเขาบุกชนะแน่ครับคู่นี้เชียร์บราก้านะครับ ปิดท้ายเวลาตีสามอีกคู่หนึ่งไปเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษสวอนซีอันดับ สิบเก้า จะเปิดบ้านเจอกับเล็กแฮมอันดับ สิบห้า ครับสวอนซี ยี่สิบสาม แต้มเกมล่าสุดบุกแพ้สโต๊กมา หนึ่งสอง นะครับโดยหลักๆชุดนี้ก็เลียมคัลเลนโรนัลกองหน้าเป็นซานปิโนวิชหัวหอกสโลเวเนียนะครับเจอกับเร็กแฮม ยี่สิบแปด แต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอวัตฟอร์ดมา สองสอง นะครับเจมส์แม็กคลีนแมทธิวเจมส์นะครับคู่หน้าคิฟเฟอร์มัวกับจอชวินดาร์ดครับเจอกันล่าสุดถ้านับระบบลีกเนี่ยต้องย้อนไปฤดูกาล สองพันสอง สองพันสาม ในลีกทูนะครับตอนนั้นเสมอ ศูนย์ศูนย์ บ้านสวอนซีบ้านเร็กแฮมเร็กแฮมถล่ม สี่ศูนย์ ตามหน้าเสือเขามองสวอนซีเหลื่อมนิดๆกับการเล่นในบ้านแต่จริงๆฟอร์มช่วงหลังนี่สูสีนะครับเร็กแฮมห้านัดหลังสุดก็แพ้เกมเดียวครับชนะหนึ่งเสมอสามแพ้หนึ่งพี่เอกมองว่าหน้าเสมอมีสูงมากครับเกมแบบนี้ซื้อสองมุมวัดใจเร็กแฮมจะบุกมาไม่แพ้เป็นอย่างน้อยครับสรุปสามคู่นะครับชอบชาเลอรอยสปอร์ติ้งบราก้าและเล็กซ์แฮมขอทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย